โอเคครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจก add-on นะครับผม เพิ่ม biome ต่างๆใน Minecraft นะครับ ซึ่ง มันจะมี biome อะไรกันบ้างเดี๋ยวผมเอามาให้ดูกันเลยนะครับผม ซึ่ง biome มันไม่ได้เพิ่มแค่ biome นะ มันเพิ่ม monster มาให้ด้วยนะครับผม ผมให้ดู มา นี่ นี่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  นี่นะครับผม แค่นี้นะเพิ่มมา6ตัวนะครับผม เพิ่ม monster มา6ตัวนะครับผม นี่นะ นี่ครับ monster คือพวกสัตว์อ่ะเอาง่ายๆเพิ่มสัตว์ มา6ตัวนะ นี่ก็อะไรเนี่ย แมงไม่ตับเต่าเลย <laughs> ตัวอะไรเนี่ย นะครับผมแล้วตัวต่อไปก็ นี่ครับผม โห เป็น แรคคูนนะ ใช่ใช่ ใช่แรคคูนแรคคูนโอ้กัดตายเลยอ่ะ กัดตายเลย นะแล้วมาดูตัวต่อไปดีกว่า นี่ กบนะครับผมโอ้โห เคโรเคโรเคโรเลย <laughs> ทำไมมันน่ารักจัง โอ้ยเก้กระโดดสูงด้วย ตัวต่อไปก็จะเป็น อะไรเนี่ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย เอา ไม่ให้ดูเลยเว้ย ก็น่าจะเป็นกระรอกนะครับผมกระรอก อ่ะ นี่ครับกระรอกกระรอก ส่วนตัวต่อไปเลยก็จะเป็น นี่อะไรอะผีเสื้อ ไม่ใช่ อ๋อไอ้อะไรจักจั่นปะ ตอนกลางคืนมันน่าจะเรืองแสงด้วยนะครับผมตัวมันอะ มันน่าจะเรืองแสงได้ด้วยนะ นี่นะ นี่โอ้ถ้าเรืองแสงนี่แบบโอ้สวยไปเลยอะสวยมากอะผมบอกเลย แต่มันก็เรืองแสงได้ดูขนาดอยู่ไกลๆยังเห็นนะ ต่อไปก็ นี่อะไรอะ กวาง ใช่ไหม หรือกวางโอ้ กวางนะครับผม กวางกวางใช่กวาง นี่นะก็จะเพิ่มมา6ตัวนะสัตว์ส่วนพวก เรื่องของต้นไม้ต่างๆนะครับผมต่างๆนะครับผม เดี๋ยวผมเอามาให้ดูแป๊บนึง นี่เอามา มันก็จะมีพวกเพิ่ม ต้นไม้ดอกไม้ใบหญ้าอะไรต่างๆนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูคร่าวๆก่อนนะ คร่าวๆเลย คร่าวๆก่อนก็จะมีแน่นอน นี่ครับเป็นต้นไหนไปไม่ได้นอกจากต้นซากุระ นี่เอา แป๊บหนึ่งนะ ปุ๊บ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 โตสิโตแล้ว โอ้ดูท่านผู้ชมดูสวยมาก สวยจริงๆ ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าตั้งแต่ผมลงไปออนเนี่ยนี่ add-on เนี่ย มันมีใบไม้ร่วงเว้ยมันมีใบไม้ร่วงด้วย เมื่อกี้ แต่ผมบอกเลยนะถ้าโทรศัพท์ใคร สเปคไม่ค่อยแรงหรือแรมน้อยก็อาจจะมีแหลกๆบ้างเลยเนาะ นะ ก็ปกติเลยเนาะ นี่ครับส่วนเรื่องของดอกไม้ใบหญ้า อันนี้อะไรเนี่ย อะไรอะตะวันเหรอ ตะวันปะ ไม่ใช่ มันคล้ายๆกับใบบัวเลยอะ ใช่คล้ายๆกันอะ นี่ก็จะเป็นดอกไม้ นะ นี่เลยดีเลยดีเลย นี่ก็ใบบัวถูกแล้ว นี่ก็จะเป็นดอกไม้เหมือนกันนะครับผมจะเป็นสีขาว นี่ครับ เป็นดอกไม้เหมือนกันนะครับจะเป็นสีขาว นี่ต้นซากุระไอ้นี่ก็เป็นลูกเชอรี่นะกินได้นะ เนี่ยกินได้นะซึ่งมันจะห้อย เนี่ยครับมันจะห้อยอยู่อย่างนี้นะถ้าเราเห็นนะแถวๆต้นซากุระ เนี่ยมันจะห้อยอยู่อย่างนี้นะ ใช่มันจะห้อยอยู่อย่างนี้ส่วนนี้ก็จะเป็น ต้นไม้ <coughs> ต้นไหนไม่รู้ <laughs> ผมรู้สึกว่าเหมือนมันต้นมันจะแก่ๆใกล้จะใกล้ตายอะไรพวกนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ แห้งแล้งมากเลยอะดู แต่ก็สวยนะเหมือนแบบพวกฤดูใบไม้ผลิอะไรพวกเนี้ยนะ แต่ก็สวยไปอีกแบบเลย โอเคนะ ก็เดี๋ยวส่วนวิธีการลงนะครับโอเคครับผมส่วนวิธีการลงนะครับผมก็ให้ไปเข้าไปในแอปนี้เลยนะครับผม นะครับแอปสีเขียวนี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวส่วนเรื่องแอปนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม เข้าไปเลยนะครับ ตอนแรกมันจะอยู่ในหน้านี้ นี่มันจะอยู่ในหน้านี้นี่คือหน้าที่มันเข้ามาให้นะครับผมให้เราเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับผม นี่ เข้าไปเลยนะครับดาวน์โหลด แล้วเราก็จะเห็นไฟล์ที่เรา ดาวน์โหลดมานั่นเองนะครับซึ่งมันจะเป็นอยู่2ไฟล์นะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผม2ไฟล์ไฟล์นี้ไฟล์นี้นะครับผม2ไฟล์ วิธีการลงง่ายๆเลยครับคือกดแตะเข้าไปครับแตะตรงไฟล์อันแรกเข้าไป แล้วก็กด รูปลูกศรชี้ขึ้นบนไปทางขวานะครับ นี่ครับรูปลูกศรครับเข้าไปปุ๊บ อันนี้ผมจะไม่กดนะครับผมเพราะผมลงไปแล้ว กดเข้าไปนะครับผมถ้าผู้ชมกดเข้าไปปุ๊บมันจะได้เข้า Minecraft รอบหนึ่ง มันจะได้เข้า Minecraft รอบหนึ่งและให้รอมาสักพักนะครับผมมันจะมี มันจะมีอะไรเด้งขึ้นมาข้างบนตัวเกมนะครับ2ครั้งพอมันเด้ง2ครั้งปุ๊บ ให้ท่านผู้ชมกดออกจาก Minecraft และก็มากด ลงอันที่2นะครับผม นี่ครับกดไฟล์อันที่2นะครับผม ทำเหมือนอันแรกครับผมกดปุ๊บ แล้วก็กดนี่ครับ ลูกศร ชี้ขึ้นบนนะครับผม กดปุ๊บมันก็จะเด้งเข้า Minecraft ใช่ปะครับพอมันเด้งเข้า Minecraft เสร็จปุ๊บ แล้วก็รอเหมือนเดิมนะครับผมให้มันเด้ง ข้างบน2ครั้งนะครับผม พอมันเด้งเสร็จปุ๊บ ให้กดออกจาก Minecraft ก่อนนะครับ พอกดออกจาก Minecraft เสร็จปุ๊บ ก็ เข้าใหม่หนึ่งครั้ง เพื่อไปทำการใส่มอดนั้นนะครับผม นี่เข้ามาใน Minecraft แล้วนะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาใน Minecraft แล้วปุ๊บให้เพื่อนๆกดเข้าไปตรงตั้งค่า พอกดเข้าไปตรงตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับผม ให้กดเข้ามาตรง นี่นะครับผม สีเขียวๆที่ผมจิ้มไว้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับมันจะเป็น add-on ที่เพื่อนๆลงนะครับผมนี่ add-on นี้นะ ตอนแรกมันจะไม่ได้อยู่ ข้างบนนะครับผมมันจะอยู่ข้างล่างอย่างนี้ มันจะอยู่ข้างล่างอย่างนี้ แล้วให้เพื่อนๆกดตรง add-on เพื่อนๆแล้วกดข้างล่าง add-on เพื่อนๆหนึ่งครั้งนะครับผม กดเข้าไปปุ๊บแล้วมันก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนอย่างนี้ นะ พอมันขึ้นอยู่ข้างบนอย่างนี้เสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆกดออกเสร็จปุ๊บแล้วหน้า ไอ หน้าโปรไฟล์ของเกมมันจะเปลี่ยน เป็นรูปอื่นนะก็แสดงว่าลงได้ แต่ตอนเพื่อนๆกดเล่น กด play เข้าไปสมมติเพื่อนๆสร้างโลกใช่ไหมครับ เพื่อนๆสร้างโลกกดสร้างโลกไป ตอนที่สร้างโลกแล้วลง add-on เสร็จให้เพื่อนๆไปกดตรงนี้นะครับผม นี่นะ เปิดให้หมดเลยนะตัวนี้ คือการ add-on แบบมัน bug มันอะไรครับ กดเข้าไปกดตัวเนี้ย เปิดให้หมดเลยนะครับผมตัวนี้ พอเปิดหมดแล้วให้ไป ลง add-on เพื่อนๆเลยนะครับผม นี่นะลงไปเลย ก็จะอยู่ข้างบนอย่างนี้นะ แล้วอันที่สองกดมา กดอันที่สองลงไปนะครับผมมันก็จะอยู่ข้างบนเหมือนกันนะครับผม พอลงเสร็จแล้วเพื่อนๆก็กดสร้างโลกไปเลยนะครับผมก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นการลง add-on แล้วนะครับผม ก็ส่วน คลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมส่วน วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ